มีหลัก ธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธะ เพื่อที่นำไปโยนิโสมนสิการ กระทำไว้ในใจเป็นอย่างดี ปฏิบัติธรรม ให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการถ่ายถอน สิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกาย ออกมาจากใจ นั้นสิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้เป็น เรื่องของจิต จิตชนิดไหน เอาไว้ทำอะไร นะถ้าเราใช้จิต ต่างประเภท นะไปทำอีกประเภทหนึ่งนะผลประโยชน์ นะที่จะเกิดมันก็เกิดได้ไม่เต็มที่หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้ นะ ซึ่งการเรียนรู้จิต นะเพื่อให้เข้าใจในความเป็นจิตที่ท่องแท้เนี่ยพระพุทธองค์เรียกว่าจิตสิกขาคือความรอบรู้เรื่องจิตนะ นั้นจิตสิกขาคืออะไรคือการเรียนรู้เรื่องของจิตว่าจิตชนิดไหนมันเป็น กุศล จิตชนิดไหนเป็นอกุศล นะ จิตชนิดไหน เอาไว้ทำสมถะ แล้วก็จิตชนิดไหนเอาไว้ทำวิปัสสนา แล้วก็จิตชนิดไหนใช้การไม่ได้เลย อันนี้เราต้องเรียนรู้ลักษณะของจิตแต่ละอย่างให้มันชัดเจน นะ เพื่อควรแก่การงานนะ ทีนี้มาดูลักษณะของจิต ที่จะต้อง นำไปใช้กันนะ อันดับที่หนึ่งเราต้องรู้จักก่อนว่า จิตอย่างไหนเป็นกุศล จิตอย่าง ไหนเป็นอกุศล นะ ตอนนี้จิตที่ไม่ถูกกุศล จิตที่ไม่เป็นกุศลเนี่ยก็คือจิตที่จะไม่ถูกสิ่งที่เรียกว่ากิเลส นะคือราคะโทสะโมหะครอบงำ นะเพราะฉะนั้น เมื่อใดจิตเราเนี่ยมีราคะโทสะโมหะครอบงำ นะเมื่อนั้นจิตจะหลงไป เผลอไป นั้นจิตนั้นเป็นอกุศลแน่นอน นะ แต่จิตบางชนิดมันก็เป็นอกุศล นะแบบละเอียด นะจนเราคิดว่ามันไม่เป็นอกุศล ก็ต้องสังเกต นะให้ดีๆ นะ ตอนนี้จิตที่เป็นกุศล จริงๆเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างไร จะต้องมี นะละหุตา นะละหุตาแปลว่ามีความเบา คือถ้าเมื่อไรเราปฏิบัติแล้วจิตของเรานี่หนัก นะหนักๆขึ้นมาแน่นๆขึ้นมา ให้รู้ว่าทำผิดแน่นอนนะอกุศลจิตนะเกิดแทนกุศลจิตแล้ว นั้นเวลาลงมือปฏิบัติบางคนจะหนักอึ้งหนักเหมือนกับ แบกของขึ้นภูเขาหรือขึ้นที่สูงเนี่ย ถ้ามันหนักขึ้นหนักขึ้นแสดงว่าทำผิดแน่นอน เพราะว่าจิตที่เป็นกุศลมันจะต้องมีลักษณะที่เบา นั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองจิตที่เป็นกุศลจะต้องมี มุทุตา มุทุตาคืออะไรมีความนิ่มนุ่มนวลนิ่มนวลอ่อนโยนนะถ้าปฏิบัติแล้วในจิตของเราแข็งแข็งทื่อๆนี่แสดงว่าเป็นจิตอกุศล นะ เพราะจิตที่เป็นกุศลนั้นจะต้องนิ่มนวล นะนี่คือประการที่สอง ส่วนประการที่สามเนี่ยจิตที่เป็นกุศลจะต้องมีปาคุญญตา ก็คือความคล่องแคล่วว่องไว นะถ้าปฏิบัติแล้วเนี่ยจิตเราซึมซึมทื่อๆนั้นแสดงว่าจิตอกุศลเกิดแล้วแน่นอนเราต้องระมัดระวัง นะ เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติ รู้สึกไหมว่าพอจงใจจะทำจงใจในการปฏิบัติเมื่อไหร่เนี่ย จิตจะหนักๆจิตจะแน่นๆจิตจะแข็งๆจิตจะทื่อๆขึ้นมาเพราะอะไรเพราะมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าโลภะ นะกิเลสมันเกิดอยากจะปฏิบัติ นะไอ้ความอยากปฏิบัตินี่แหละคืออกุศล นะโลภะเกิดนะ พออยากปฏิบัติแล้วก็ลงมือปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นนักปฏิบัติ นะมันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่เพ่งจิตเยอะๆกำหนดเยอะๆ เพ่งมากๆกำหนดมากๆและรู้สึกว่าจิต นะจิตมันจะเป็น สิ่งที่หนักสิ่งที่หน่วง สิ่งที่ไม่คล่องแคล่วว่องไวสิ่งที่ไม่นิ่มนวล นี่แหละนั่นคือลักษณะของจิตอกุศล ซึ่งเป็นจิตที่ไม่ควรแก่การงาน แท้จริงแล้วเนี่ยจิตที่ดีที่สุดสำหรับนักปฏิบัติก็คือจิตธรรมดาของมนุษย์ธรรมดานี่เองนะจิตปกติของมนุษย์นั่นแหละดีที่สุดนะเพราะจิต ของมนุษย์มันจะเห็นธรรมชาติได้ชัดเจนว่าสิ่งอะไรเป็นสุขเป็นทุกข์เกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันจะเห็นได้ชัดแต่ถ้าเราไปเพ่งจิต บังคับจิตให้เป็นจิตของพรหมจิตที่ตั้งมั่นในอารมณ์เดียวแล้วมันจะเห็นธรรมชาติของจิตของอารมณ์ที่มากระทบได้ยากนะ เพราะฉะนั้น เวลาปฏิบัติแล้วก็ต้อง เรียนรู้เรื่องของจิตให้ดีนะเพราะนั้นจิตตสิกขาจึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเข้าไป ศึกษาเรียนรู้ นั้นสรุป นะสรุปสั้นๆ ก็คือนะ จิตนะที่เป็น กุศล นะหนึ่งต้องมี ความเป็นละหุตาคือมีความเบานะจะต้องไม่หนักนะ ประการที่สองจิตจะต้องมีมุทุตาคือความนุ่มนวลอ่อนโยน นะจะไม่แข็งไม่ทื่อนะ และประการที่สามจิตที่เป็นกุศลจะต้องมีปาคุญญตาคือมีความคล่องแคล่วว่องไว แต่ถ้าซึมทื่อๆนั้นไม่ใช่นะให้เราไป สังเกตดูว่าจิตเราเป็นลักษณะไหนนะนี่คือธรรมะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ ขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ